สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ 1 มกราคม 2026 แล้วหรือพุทธศักราช 2569 ขึ้นปีใหม่ก็ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับปีนี้นะครับปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่ก็เริ่มต้นใหม่ลุยต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์ฟุตบอลไทยลีก1แล้วก็เหตุการณ์ตามแนวชายแดนนิดนึงนะครับมีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับ ก่อนที่จะ ขึ้น ปีใหม่เมื่อวานนี้ฮะ เฉลยศึกนะครับเฉลยศึก18คนของเขมร ทางการไทยนะครับ ก็ส่งให้เขมร ไปเรียบร้อยนะครับ18คนที่ด่านไพลินนะครับที่จันทบุรีนะครับ ก็ไปเล่นกันใหญ่เลยเขมรเหมือนกับต้อนรับวีรบุรุษยังไงอย่างนั้นเลยมันแปลกว่าชนชาตินี้แปลกจริงๆเลย ก็ตามนั้นนะครับในระบบนั้นเขาเป็นอย่างนั้นนะครับ โดยไม่ได้ดูว่าทหารในแนวหน้าที่ส่งไปตุยนี่โห 6,200 กว่าร่างนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไร body count ใช่ไหม 6,200 กว่าร่างนะครับที่ทางเขมรนะครับทางสื่อเขมรเขา อัปเดตมาเองอะไรแต่ว่ามันอัปเดตมาแป๊บเดียวมันก็ว่าไปมันก็หายไปโดยที่ BHQ เนี่ยหายไป700กว่าคนอะไรประมาณนี้ไม่มารายงานตัวหายไปในระบบ700กว่าคน ก็รวมทั้งสิ้นก็ 6,270 กว่าคนนะครับก็ จริงๆแล้วทั้ง พวกนั้นน่าจะเป็นวีรบุรุษแต่ว่า กลับมายกย่อง สรรเสริญไอ้คนที่เป็น เฉลยศึกนะครับที่ไทยปล่อยไปเมื่อวานนะฮะก็ แปลกดีครับชนชาตินี้แปลกดีก็ <laughs> เราก็นั่งดูแบบยิ้มไปแล้วก็ตลกไปแล้วก็ให้กำลังใจ กองทัพไทยเราที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับตอนนี้ก็ เป็นช่วงผ่อนคลายครับ แอดมินก็นั่งดูก็คลิกไลค์คลิก love ให้ตลอดนะครับทุกๆคนนะครับ ทำกับข้าวอร่อยโอ้เป็นพ่อครัวเยอะนะครับพ่อครัวเยอะเลยครับทำคอนเทนต์สนุกสนุกมาให้ดูเยอะเลยครับตามแนวชายแดนแต่งตัวสวยๆไม่ใช่แต่งตัวหล่อนะครับแต่งตัวสวยๆ <laughs> ก็เป็นอะไรที่ดีครับเป็นผ่อนคลายดีนะครับ ก็เหตุการณ์นี้ ทำให้เรา ได้รู้ว่า ทหารของกองทัพไทยเราโหเก่งเก่งมากครับต้องไปดูในคลิปเนี่ยต้องไปดู หลายๆคลิปออกมาโอ้โหไม่กลัวเลยครับไม่กลัวเลยครับ เหตุการณ์บ้านหนองจานนะครับหนองจานก็หนองจานหนองยาแก้วนี่ก็วาง ตู้คอนเทนเนอร์ยาวๆไปเลยครับเมื่อวานนี้ รฟท.นะครับรถไฟไทยก็ขนไปอีก90ตู้นะครับ ไปเสริมทัพกันเอามาอย่างนั้นนะครับแล้วก็ เอารถเครนนะครับไปทำลายบ้าน เรือน ของเขมรนะครับเอาให้ราบนะครับเพื่อจะสถาปนาแล้วก็ส่งพื้นที่ทำกินให้กับเจ้าของที่แท้จริงนะครับอย่าให้มันเข้ามาครับเขมรอย่าให้มันเข้ามาเด็ดขาดเลย อย่าให้มันเข้ามาเด็ดขาดเลยไม่รู้จะสรรหาอะไรดี วิ่งไปที่เขาพระวิหารนะครับเละตุ่มเป๊ะนะก็ว่าอยู่ใครจะไปทนไหวครับเมื่อเอาปืนมายิงใส่ทหารไทยที่ ปราสาทพระวิหารจากปราสาทพระวิหารลงมานะถล่มลงมาที่ผามออีแดงเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลยอะไรแบบนี้ก็ใครจะไปทนไหวก็จัดมันคืนนี่ว่าจะกระทบกับเศษอะไรมันก็จะกระเทือนไปบ้างอะไรประมาณนี้ ยิงใส่ฐานตชด.มันนะครับใส่ฐานทหารลงมานะครับมันก็อาจจะกระทบกระเทือน ไปบ้างก็ทำให้ ทางโบราณสถานมันก็อาจจะ หล่นลงมาทุบตับทุบตับสักหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ก็ดูสแกนก็มีแต่ทหารเขมรรีวิวมาสแกนดูโอ้โหมีไอ้ บังเกอร์เยอะเลยครับแนวบังเกอร์ของทหารนี่เยอะเลยครับแล้วก็เอาอะไรอ่ะ ไอ้ขีปนาวุธที่ใช้ยิงรถถังเนี่ยเอาไปซุกซ่อนไว้อยู่ในนั่นแหละอยู่ใน โคปุระไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะตรงนั้นแหละตรง ทางเข้าของเขาพระวิหารนะฮะ ตรงช่วงเป้ยตาดีนะฮะ ลองจินตนาการไปนะฮะนั่นคือล่าสุดนะครับ ส่วนปราสาทตาควายอะไรก็มีร่างของเขมรนะก็ว่าอยู่ฐานเขมรที่มันกลางๆนะฮะ ที่มัน เยอะเย้ยเยอะเย้ย ถ่ายกล้องคอนเทนต์มาบ่อยๆนะฮะอยู่ในนั้นแหละ16ร่างนะไม่ต้องเอาออกมาหรอกให้มันเป็นผีเฝ้า เฝ้าปราสาทอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ อยากได้นักนี่ อ่ะโอเคครับ มาในแนวชายแดนแล้วเรามาดูไทยลีก1นะครับก็วันที่9นะครับที่จะเริ่มคิกออฟกัน9ถึง11นะครับ9 10 11ก็อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ส่งต้อนรับปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าเราส่งไปแล้วนะครับก็ พบปะญาตินะครับ รวมญาติกันแล้วก็กินข้าวกินปลากัน วันที่4เนี่ยมีอยู่1คู่นะครับมีอยู่1คู่แล้วที่เตะก่อนนะครับวันอาทิตย์เนี่ยตรงกับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แหละ เป็นการพบกันระหว่างพีทีประจวบนะครับพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุรีรัมย์จะไปเยือนนะครับ วันอาทิตย์ที่4มกราคม2026เวลา 18 นาฬิกานะครับ ติดตามรับชมนะครับ ณขณะนี้ก็บุรีรัมย์กับประจวบนี่แต้มมันห่างกันมโหฬารแล้วไม่ต้องไปไล่แล้วครับ บุรีรัมย์เนี่ยให้เขา ทะยานขึ้นไปเลยให้หลุดกรอบไปเลย มาลุ้นที่2ที่3ที่4ยังน่าสนใจกว่า บุรีรัมย์ณขณะนี้แข่ง15ชนะ13เสมอ1แพ้1มี40แต้มนะครับณขณะนี้นะครับ ก็คือหากชนะประจวบ ได้เนี่ยก็จะไปนู่นแหละ43เพราะว่าเอาต้องยอมรับนะครับว่า ประจวบไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่จะเก็บแต้มนะครับมีนะครับอย่างน้อย1แต้มถึง3แต้มก็ว่ากันไปนะครับอย่างน้อยมีนะครับแต่ถ้าหากว่า แพ้อย่างเงี้ยฮะเก็บแต้มไม่ได้อย่างเงี้ย โอกาสที่ประจวบจะหล่นลงมาก็พอมีเลยครับพอมีเลยเพราะว่า อย่างชลบุรีเอยเนี่ยก็แต้มไม่ได้ห่างกันเลยครับ อุทัยธานีอย่างเงี้ยแต้มไม่ได้ห่างประจวบเลยนะครับไงก็ติดตามรับชมนะครับ 18 นาฬิกาวันอาทิตย์นะครับณขณะนี้ PT ประจวบเนี่ย แข่ง15ชนะ4เสมอ6แพ้5นะครับมีอยู่18คะแนนนะครับ ก็ข้ามไปอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้า เสาร์แรกของ เสาร์ที่2สิเสาร์ที่2ตรงกับวันเด็กเลยครับศุกร์เสาร์วันเด็กวันนั้นนะอุทัยธานีนะครับ ก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์นะครับหากว่าบุรีรัมย์ เก็บแต้มได้อีกนัดนี้สมมุตินะครับว่าบุรีรัมย์เก็บกับประจวบมา3แต้มมาเก็บนัดนี้ได้โอ้โหก็ยาวไปเลยครับ อุทัยธานีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเวลา 19 นาฬิกาตรงกับวันศุกร์นั่นเองนะครับเป็นคู่แรกของปีนี้เลยครับของปีนี้ นี่คือทางการของปีนี้ถ้าไม่นับพีทีประจวบกับบุรีรัมย์นะครับ ขณะนี้อุทัยธานีเนี่ยอยู่อันดับที่11นะครับมีอยู่17แต้มนะครับแข่ง15ชนะ4เสมอ5แพ้6นะครับอยู่อันดับที่11ของตารางนะครับ บุรีรัมย์ว่าไปแล้วนะครับมาดูคู่ที่2นะครับลำพูนวอริเออร์นะครับ18 นาฬิกานะครับ วันที่10มกราคมนะครับ18 นาฬิกาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ กระต่ายแก้วนะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ลำพูนผลงานไม่ดีนะครับผลงานไม่ดีต้องเร่งเครื่องแล้วนะฮะเพราะว่าอยู่ครึ่งฤดูกาลหลังละ5นัด6นัดล่าสุดเสมอรวดเลย แข่ง15ชนะ1เสมอ8แพ้6นะครับมีอยู่11คะแนนนะครับอยู่ลำดับที่14ครับ ก็วนเวียนอยู่ในโซนตกชั้นอยู่นะครับส่วน BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ นัดล่าสุดของ BG ปทุมเนี่ยเอาชนะเมืองทองมานะครับ3-0นะครับ ทำให้ BG ปทุมเนี่ยขึ้นไปอยู่ในอันดับที่3ของตาราง ได้เลยครับโค้ชอิชิ ยังทำทีมไม่แพ้นะครับในไทยลีก1แต่ว่าถ้วยเอเชียเนี่ยก็แพ้เสมอหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าในไทยลีก1โค้ชอิชิยังไปต่อได้สวยนะครับแข่ง15ชนะ8เสมอ4แพ้3นะครับมีอยู่28คะแนนนะครับนี่คือกระต่ายแก้วนะครับ ไปดูคู่ต่อไปครับ การท่าเรือ FC นะครับหลังจากโดนปรับแพ้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย กับแบงคอกยูไนเต็ดนะส่งโควต้าเกินครับต่างชาติเกิน ก็โดนปรับแพ้บายไปเลย 3-0 การท่าเรือนะครับจะเปิดแพสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย FC นะครับเวลา 18.30 ในวันเสาร์นะครับ หรือว่าผลงานของการท่าเรือในไทยลีกนะครับ ในนัดล่าสุดนี่ การท่าเรือเนี่ยแพ้กับบุรีรัมย์มานะครับ0-1นะครับ ก็ทำให้ตารางคะแนนของการท่าเรือหล่นลงมาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางนะครับแข่ง 15 ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 4 นะครับมี 27 คะแนนนะครับ ถ้ารวมทุกถ้วย 2 ถ้วยเนี่ยแพ้ติดกัน 2 นัดละสำหรับการท่าเรือนะครับมีอยู่ 27 คะแนนอยู่อันดับที่ 4 ของตารางนะครับ ส่วนผู้มาเยือนนะครับสุโขทัย FC นะครับ สุโขทัย FC เนี่ย ถ้าเทียบกับปีที่แล้วฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีมากเลยฤดูกาลที่แล้วว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ นัดที่แล้วเนี่ยเอาชนะนครราชสีมา FC มา2-1นะครับทำให้สุโขทัยเนี่ย แต้มขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 8 ของตารางนะครับแข่ง 15 ชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 5 นะครับ มีอยู่ 18 คะแนนนะครับ สำหรับสุโขทัยนะครับ ไปดูคู่ต่อไปนะครับ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับ 18:30 น.วันเสาร์เช่นกันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพลังการ FC นะครับ แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยนัดที่ผ่านมาเนี่ย แพ้ให้กับอยุธยายูไนเต็ดมา1-3นะครับไปเยือนอยุธยาก็แพ้ไปนะครับ ทำให้แบงคอกเนี่ยลูดลงมาอยู่ที่อันดับที่ 5 ของตารางครับมี 26 คะแนนนะครับแข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 3 นะครับอยู่อันดับที่ 5 ของตารางครับ 26 คะแนนนะครับสำหรับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ ส่วนพลังการนะครับพลังการ FC นี่ก็ เป็นทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาก็อาจจะปรับสภาพไม่ได้นะครับ นัดล่าสุดนี่ เสมอกับฉลามชนมา1-1เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับเก็บแต้มได้บ้างประมาณนี้ ผลงานก็อยู่อันดับรองบ๊วยนะครับมีอยู่ 10 แต้มก็ใช่ว่าจะไม่มีความหวังนะยังมีความหวังอยู่นะครับสำหรับพลังการ FC ผลงานก็ยังรุ่มๆดอนๆอยู่แข่ง 15 ชนะ 1 เสมอ 7 แพ้ 7 นะครับ มีอยู่ 10 คะแนนเท่านั้นเอง คู่ต่อไปนะครับ พีทีประจวบนะครับ <coughs> วันเสาร์เช่นกันนะครับ 19:30 น.จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกวางซงมหาภัยนะครับ เชียงรายยูไนเต็ดนะครับสำหรับพีทีประจวบเนี่ยว่าไปแล้วนะครับอยู่อันดับที่ 10 ของตารางนะครับมีอยู่ 18 แต้มนะครับ จากการแข่งขันทั้งหมด 15 นัดชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 5 แล้วรอดูนะว่า ผลงานพบกับ บุรีรัมย์นี่จะเป็นเช่นไรก็เป็นตัวแปรเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าว่าเก็บแต้มได้กับทีมใหญ่ๆอย่างเช่นบุรีรัมย์แชมป์เก่าเงี้ยก็จะทำให้นักเตะมีกำลังใจพอที่จะสู้กวางซงมหาภัยได้บ้างอะไรมาแต่ว่า ใช่ว่ากวางซงไปเยือนพีทีประจวบแล้วจะเก็บแต้มได้ง่ายๆนะครับโดยสถิติแล้วพีทีประจวบเนี่ย จะไม่เสียแต้มให้ใครมากสักเท่าไหร่นะครับในถิ่นของสามอ่าวสเตเดียมนะครับผลงานของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยทำดาร์บี้แมตช์ล้านนากับลำพูนเสมอกันไป1-1นะครับก็ทำให้เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะครับมีอยู่ 22 คะแนนนะครับแข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ 3 นะครับนี่คือเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ คู่ต่อไปนะครับข้ามไปวันอาทิตย์ที่ 11 นะครับเมืองทองนะครับกิเลนผยองพบกับอยุธยายูไนเต็ดนะครับ 18 นาฬิกานะครับ เมืองทองนี่แพ้ให้กับ BG มา0-3นะครับก็ทำให้ผลงาน อยู่อันดับที่ 13 ของตารางนะครับเสี่ยงต่อการตกชั้นนะครับแข่ง 15 ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 8 นะครับ 13 คะแนนนั่นเองนะครับ ส่วนอยุธยายูไนเต็ดนะครับ หลังจากที่คว่ำแบงคอกยูไนเต็ดมา1-3แล้วก็ วิ่งขึ้นไปเลยครับอยู่อันดับที่ 9 ของตารางแข่ง 15 ชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 5 นะครับมีอยู่ 18 คะแนนนะครับนี่คืออยุธยายูไนเต็ดนะครับหากเก็บแต้มได้จากเมืองทองนี้โหรู้เลย คู่ต่อไปนะครับสวัสดแคทนะครับ นครราชสีมา FC นะครับ 18:30 น.จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของระยอง FC นครราชสีมาเนี่ย ก็ยังอยู่บ๊วยของตารางนะมี 7 คะแนนนะครับแข่ง 15 ชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 10 นะครับมีอยู่ 7 คะแนนนะครับ นัดล่าสุดนี้ก็ไปแพ้สุโขทัยมา1-2นะครับที่ถิ่นสุโขทัยสเตเดียมนะครับ ส่วน ระยอง FC นะครับ ระยอง FC นัดที่ผ่านมาสะดุดนิดนึงนะครับมีแพ้ราชบุรีไป2-4นะครับอันดับตารางคะแนนของระยอง ยังอยู่ที่ 7 นะครับมี 21 คะแนนนะครับแข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 21 คะแนนอยู่อันดับที่ 7 ของตารางนะครับ คู่ต่อไปคู่สุดท้ายนะครับ ราชบุรีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฉลามชลนะครับ ชลบุรี FC นะครับ 19 นาฬิกาตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ราชบุรีได้เก็บ 3 แต้มมานะครับเก็บ3แต้มกับระยองมา ตอนขณะนี้ราชบุรีอยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับมีอยู่ 29 คะแนนนะครับ แข่ง 15 ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับ ส่วน ฉลามชลนะครับหลังจากเสมอพลังการ FC มาแบบน่า ปวดหัว ก็จะไปเยือนราชบุรีนี่ไม่ใช่ของง่ายนะครับ อันดับตารางคะแนนอยู่อันดับที่ 12 นะครับแข่ง 15 ชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 6 นะครับ 15 คะแนนนะครับนี่คือล่าสุดนะครับของฟุตบอลไทยลีกนะครับ นัดต้อนรับปีใหม่ว่าอย่างกันขอใช้คำนี้ก็แล้วกันนัดต้อนรับปีใหม่นะครับยังไงก็ติดตามรับชมนะครับตามโปรแกรมที่นำเสนอให้เลยส่วนตารางคะแนนก็อยู่ สไลด์ที่ 2 และสไลด์ที่ 3 นะครับยังไงก็ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ